สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Plai OFFICIAL นะครับวันนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่ในการลดอุณหภูมิหลังคาเมทัลชีตนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันลดยังไงทำงานยังไง โอเคครับไปดูกันเลยครับแดดครับเปรี้ยงๆเลย ต้นไม้ตายหมดแล้วครับหญ้าเยอะไม่เหลือ ร้อนจัด นี่ครับผมใช้ตัว ตั้งอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงถึง 50.5 องศานะครับเครื่องก็จะทำงานจน อุณหภูมิลดจนมาถึง 38.5 นะครับใช้โซลินอยด์ในการคุมนะครับโซลินอยด์ 12 โวลต์นี่ก็วัดที่หลังคาเลยครับ โซลินอยด์ตัวนี้เป็น 12 โวลต์นะครับผมยังเก็บงานไม่ครบครับ ยังเก็บงานไม่เสร็จ ก็คือเปลือยไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูตอนมันทำงานกันเลยครับพอ 50.5 ปุ๊บมันก็จะ สั่งให้โซลินอยด์เปิดน้ำขึ้นไปบนหลังคาครับ พอน้ำที่ ไหลลงมาจากหลังคานะครับก็ ตอนนี้ผมก็ทำไว้คร่าวๆครับ ให้มันไหลไปที่ต้นไม้ครับ ให้มันได้รับประโยชน์นะครับดีกว่าไหลทิ้งเฉยๆครับ นี่ครับตัววัดอุณหภูมิก็สั่งโซลินอยด์ให้ปล่อยน้ำขึ้นไปบนหลังคาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู น้ำที่ขึ้นบนหลังคานะครับผมใช้เป็น หัวมินิสปริงเกอร์ครับแล้วก็หัว พ่นละอองนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ครับผมใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ สาดได้ไกลมาก สาดไปถึงนู่นข้างบนอ่ะ ก็เป็น หัวพ่นละอองนะครับ โคตรแรง ก็ผม ใช้แบบว่าให้มัน โดนแค่หลังคาเมทัลชีตนะครับ เพราะว่าข้างล่างร้อนมาก ครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาก็หาซื้อได้จาก ช้อปปี้นะครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถเอาไปลดอุณหภูมิหลังคา ที่บ้านได้นะครับมันก็ช่วยได้เยอะครับ โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ